สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องเต้ สวัสดี เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์เนาะค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แม่ต้อยนำเนาะค่ะ พี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนตกพายุเข้า ไปไปยะยะยะ ฝนตกพายุพัดถล่ม โอ้ ความเสียหาย จอเวทีของเฮาเนาะค่ะ พังถล่ม ตะลิโตนค่ะ คือว่าน่ะพายุธรรมชาติเนาะค่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง อืม ก็สิเสียหายหลายเติบอยู่เนาะค่ะ พัดจอล่มระเนระนาดเลยเนาะค่ะ ความเสียหายของเราก็บ่รู้ว่าสิเสียหายหลายอย่างหลายแนวปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าตรงนี้ก็คือจอ จอของเราได้โค่น เพราะว่าพายุมาปองนี่พอดีพอดีเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือว่านั่นล่ะ อิหยังสิเกิดขึ้นก็มันก็บ่รู้เนาะค่ะ เพราะว่าภัยธรรมชาติเกิดขึ้นมาเราก็บ่รู้จักว่ามันสิเกิดขึ้นมาได้ยามใดเนาะค่ะ เวทีของเราเนาะค่ะ โอ้ ส่งกำลังใจให้ทีมงานของเราเนาะค่ะ ส่งกำลังใจให้ทีมงานของเรา แนวฝนตกเนาะค่ะพี่น้องบ่รู้ว่ามันจะล่มมายามใดยามใดคือว่านั่นล่ะ ซุเที่ยมันก็บ่ได้ลมปานนี้ <laughs> ไปเต้ไป ไปย่างลูกย่าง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 พู้นน่ะ เต้ก็ได้ เต้ก็อยากมาเข้ากล้องนำ เต้ก็อยากมาเข้ากล้องนำ ไป ไปย่างย่างย่าง ช่วงนี้เป็นช่วงพายุเข้าเนาะค่ะพี่น้อง พายุเข้า มืดครึ้มท้องฟ้ามืดครึ้ม ไปหมดซุหม้องซุบ่อนเนาะค่ะ ท้องฟ้ามืด พายุเข้า เต้สิไปกินหยังเต้ นายเต้พาเลาะ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะชมจักคราวเนาะค่ะ ช่วงนี้บอสเฮากะ ได้เอาต้นไม้ต้นหยังมาปลูก แบบอย่างหลายเนาะค่ะ ต้นไม้ใหญ่ๆที่ว่าเห็นอยู่นี่เป็นต้นไม้ที่ว่าปลูก ปลูกใหม่หมดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ปลูกใหม่หมดเลย โครงการระยะยาวของบอสเฮาเพิ่นก็สิมีโครงการเฮ็ดอิหยังไปแหน่ก็คอยคอยเบิ่งไปเนาะค่ะพี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องคอยเบิ่งไป ต้นนี้ก็ต้น ต้นเอามาปลูกใหม่เด้ค่ะนี่ ต้นเอามาปลูกใหม่ ต้นนี้ก็เอามาปลูกใหม่เนาะค่ะนี่ ต้นใหญ่ต้นสูงนะคะ ทางนี้ก็เอามาปลูกใหม่ ปลูกใหม่หมด เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งจักคราวเนาะค่ะ โอ้น่ะ ไอ้เต้ก็ย่างนำก้น ไอ้เต้ก็ย่างมานำ ไปเบิ่งกันเนาะค่ะ ไป ตมลมบ่เต้ ลม ฝนตกพายุ พายุเข้า ดินลมพี่น้อง ต้นนี้ก็เป็นต้นปลูกใหม่เนาะค่ะ อันนี้ก็ปลูกใหม่คือกัน สองต้นนี้ปลูกใหม่ ปลูกต้นไม้ใหญ่ เอาไว้มันเป็นฮ่มเลยเนาะค่ะ เชื้อแฉะไปหมดล่ะพี่น้อง แม่ต้อยพาเลาะจะข้าวนะคะ อ้าย ไอ้หิวไป เลาะไปเบิ่งทางหน้า คาเฟ่ นี่ก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกใหม่มาหมดเนาะค่ะ อันนี้ก็สิปลูกใหม่อีกเด้อนี่พี่น้อง เพิ่นทีมงานเพิ่นขุดหลุมไว้ โอ้ย รถบัสจอดกันฝน ไปละย่างย่างย่างเต้ย่าง คาเฟ่ คาเฟ่ตกแต่งใหม่เนาะค่ะ ตกแต่งแบบใหม่ แบบสวยงามเลยค่ะพี่น้อง สวยงาม ตรงนี้ก็บอดเพิ่นก็จัดแต่งใหม่เนาะค่ะ เป็นไดพี่น้องงามบ่ค่ะ จัดแต่งใหม่ สวยงาม ทางพี่ก็จะเป็น ป่าเขาเนาะพี่น้อง เป็นป่าเขา ป่าเขาแบบกำลังงามกำลังเขียว ลงไปยางละหิว หิวขึ้นมาอู้ผักบุ้งคืองามแท้ ผักบุ้งเก็บกินได้เด้อพี่น้อง เก็บกินได้เด้อค่ะ เพราะว่ามันอยู่ทุ่งนา ผักบุ้งอยู่ทุ่งนา นะคะ เพราะว่ามันบ่ได้ ถืออิหยังบ่ได้สกปรกอิหยังเพราะว่ามันอยู่ทุ่งนา ทุ่งนาเขียวขจี แบบสวยงาม นาดำนาเนาะค่ะพี่น้อง ชมทุ่งชมบรรยากาศทุ่งนา ชมบรรยากาศทุ่งนาของเฮา เสาร์นี้เนาะค่ะ
อ่ะถูลงไปถูลงไป
เว้ย
เอาผู้ใดผู้ไทยกับไทยสับไปจุพี่อะไรล่ะ
เวที เวทีข่อยล่มหุ่นไปเบิ่งในเปียงหุ่นล่มมาเมื่อคืน <laughs>
อันนั้นบ่ล่ะอันหลอดพวกหลอดไฟมึงมันบ่
มุนหมด ทิวทัศน์ของคาเฟ่เนาะค่ะ ทิวทัศน์ของคาเฟ่ของเรา สวยงามบ่พี่น้อง คันสวยงามก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ แม่ต้อยพาชมบริเวณคาเฟ่นาริตะเนาะค่ะ คาเฟ่นาริตะแบบสวยงามเลยพี่น้อง นี่เนาะค่ะ คันสวยงามก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ต้อยสิพาเลาะพาชม คาเฟ่อีกมื้อหลังเนาะค่ะ ว่าบรรยากาศของคาเฟ่จะเป็นจั่งใดแต่ไปแต่ละมื้อเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ